ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดพระธาตุพนมนะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ ก็วันนี้มีประชาชนมากราบไหว้นะคะ ก็เป็นจำนวนมากนะคะ ถ้าดูแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้ตอนช่วงเย็นนะคะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงนิดๆนะคะ ซึ่งอากาศกำลังดีนะคะ แล้วก็พระอาทิตย์กำลังตก ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะเอ่อ เป็นพระอาทิตย์กำลังตกตรงนั้นนะคะ ก็ สวยนะคะ เพราะว่าพอดีมีจังหวะเมฆเข้ามาบดบังด้วยนะคะ ทำให้อากาศก็จะไม่ร้อนมากนะคะ ค่ะ คนเยอะนะคะ ก็ดู คึกคักคึกครื้นดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ เพื่อจะ เข้าไปไหว้พระธาตุข้างในนะคะ ค่ะ ไปดูข้างในนะคะ ก็จะมี คนเยอะนิดนึงค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนค่ะ อ่า ดูตรง รอบๆก่อน
ข้างในเผื่อเลือกเลือกไหนข้างในนี่นะ
ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีบริการ ถ่ายรูปนะคะ เราก็ นะคะ
อ๋อเป็นโครงการวัดเป็นโครงการตอนนี้บอกบุญนะคะ
ค่ะ
เป็นโครงการที่ดินถมหนึ่งอันละสามร้อยถูกการประมาณ
เราอยากจะขึ้นไป ไหว้พระนะคะ
สามร้อยและหนึ่งเล่มนะคะคุณแม่ตอนนี้นะคะ รบกวนเขียนชื่อนามสกุลนะคะ และก็จำนวนเงินนะคะจะได้อนุโมทนาบุญด้วยนะคะแล้วท่านก็รับหนังสือ
ไว้ตรงไหน
ไว้ตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าไม่ต้องถอดรองเท้า
อืม
เอาตรงนี้ก็ได้
เรียนเชิญนะคะมาร่วมบุญตรงนี้ทำบุญนะคะสองร้อยบาทขึ้นไปนะคะจะได้ รับคู่มือสวดมนต์แปลนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นมงคลจากผ้าห่มองค์พระธาตุพนมก็ได้เช่นเดียวกันเลือกได้นะคะว่าท่านเอาแบบไหน อ่าได้ค่ะเลือกได้ค่ะเลือกได้เลือกได้เลยนะคะ อ่าอันนี้เป็นมงคลองค์พระธาตุพนมให้รับ
ที่เรียนนี่ตัวทองอยู่วะ
สองร้อยบาทค่ะผ้าห่มองค์พระธาตุพนมค่ะ เช่นเดียวกันนะคะคู่มือคาถาชินบัญชร มงคลนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับคุณนิติพันธ์บำรุงชัย คุณสุมาลีบำรุงชัย จากจังหวัดราชบุรีนะคะ ร่วมบุญ สามร้อยบาทนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
หาก็หาลูกบ่ได้เลย
อันนี้เป็น ในส่วนนะคะในหนังสือ คู่มือสวดมนต์แปลนะคะ ท่านใดที่บูชาหรือมาร่วมบุญนะคะ และท่านกลับไปที่บ้านนะคะ จะมีบทสวดนะคะ เป็นบทนี้อยู่นะคะ เป็นขอขมาพ่อแม่นะคะ อยากจะให้ท่านได้รับฟังกันนะคะ
ค่ะ ไปต่อค่ะ
ขอเยอะไหม
ขอเยอะหน่อยค่ะ
ไป
<laughs> ขอไปเยอะเลยค่ะ
เป็น
เป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ในหนังสือคู่มือสวดมนต์แปล
โอเคค่ะหลังจากเรา
หากท่านใดมาร่วมบุญนะคะ วันนี้ครบสองร้อยบาท
ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ
ท่านจะได้คู่มือสวดมนต์แปลกลับไปด้วยหนึ่งเล่มหรือท่านจะเลือกเป็นมงคลจากพระองค์พระธาตุก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดู อีกมุมหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่ง อันจะเป็นโบสถ์นะคะ
คำขอขมาพ่อแม่นะคะ เป็นบทบทหนึ่งนะคะ ที่นำไปใช้ในงานบวชแล้ว
ปีฉลู
น้ำตาไหลเลยทีเดียวนะคะ
ปีขาน ชื่อเสือ
เชิญรับฟังนะคะ
มีชื่อน่ากลัว นี่ปีเราเอูง
ธ ปเท
คีนทั่วแว่นแคว้นใช้แทนชื่อตัวไปทำความชั่วพาตัวจน
ยนพานดอกไม้ ย
แต่บางคนก็ชอบ
กขึ้นไหว้
ขี่หลังเสือ
เพื่อขอ ขมา ธูปเที
อันนี้จะเป็น
ยนพานดอกไม้ยกขึ้นไหว้เพื่อขอขมา
ปีนักษัตรใช่ไหมคะ
กรรมใด ลูกเคยทำเลวระยำหยาบต่ำช้า กรรมใด ลูกเคยทำเลว ระยำหยาบต่ำช้า กรรมนั้นกายวาจาเจตนาทำผิดไป กรำนั้นกายวาจาเจตนา ทำผิดไป ต่อไป ไม่ทำอีกแล้วตั้งใจแนวต่อพระศาสนา ต่อไป ไม่ทำอีกแล้วตั้งใจแนวต่อพระศาสนา แทนคุณบิดามารดาลูกขอลาบวชแทนคุณ แทนคุณบิดามารดาลูกขอลาบวชแทนคุณ ลาแล้วลูกขอลาสู่ร่มผ้ากสาวพัส ลาแล้วลูกขอลาสู่ ร่มผ้ากสาวพัส ขอพรคุณพ่อแม่โปรดได้แผ่ใจการุณ ขอพรคุณพ่อแม่โปรดได้แผ่ใจการุณ อบรมบ่มนิสัยฝึกกายใจ ให้ดีงาม อบรมบ่มนิสัยฝึกกายใจ ให้ดีงาม ทำตามพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์นำให้ทำดี
ฮะถอดรองเท้า
ทำตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นำให้ทำด
ยก เดิน
ี เป็นนะคะเป็นข้อความเป็นหนึ่งบทนะคะที่อยู่ในคู่มือสวดมนต์แปลนะคะวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะวันนี้ หากท่านนะคะท่านใดที่มาร่วมบุญนะคะและได้หนังสือเล่มนี้กลับไป มีบทบทนี้อยู่ในคู่มือสวดมนต์แปลนะคะอยากให้ท่านมีโอกาสนะคะหากว่าวันนี้นะคะท่านใดที่มีคุณพ่อคุณแม่เราเป็นลูกเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเรามีโอกาสนะคะที่จะทำผิดพลาดพลั้งไปนะคะโดยตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีบทขอขมาคุณพ่อคุณแม่นี้อยากให้ท่านนะคะได้ มีโอกาสนะคะนำไปใช้นะคะ
ค่ะ ก็ เดี๋ยวพาเดินดูโดยรอบๆก่อนนะคะ
มีโอกาสแล้วมาร่วมบุญนะคะ
สวยมากๆ
สวย
อ่า สวยมากๆเลย อยากถ่ายรูป เดี๋ยวค่อยถ่ายเนาะ
เออ
อ่ะเดิน
พอเรา เราจบแล้ว เราจบ
โอเค
คลิปตรงนี้ เดี๋ยวซื้ออะไรกินแล้วก็
เนี่ย
ค่อย
สวยมากๆเลย
ปันโน โตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวะ สุ โตภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตังโกวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยภาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกานิโยอนุตตรปุญญาเกตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน โตโลกวิทูอนุตตร สัทธาเทวะ พุทโธภะคะวะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอ
อนุโมทนาบุญกับคุณเพชรนะคะของ หลวงพ่อโบสถ์ร่วมบุญทำน้ำพระเศษช่วยวัดเล็กนะคะสามร้อยบาทนะคะรับเป็นธรรมะไปด้วยหนึ่งเล่มนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่น
เรียนเชิญนะคะหากท่านใดอยากจะได้หนังสือคู่มือสวดมงคลนะคะในวัดพระธาตุพนมก็จะมีเป็นบทกลอนนะคะเป็นบทกลอนสองชั้นด้วยแล้วก็เป็นบทสวดมนต์ด้วยนะคะดังที่เมื่อกี้หลายๆท่านอาจจะได้ยินนะคะของคุณพ่อคุณแม่ วันนี้เราอาจจะพลาดพลั้งนะคะพลั้งเผลอผิดของคุณพ่อคุณแม่ไปบทนี้ใช้ได้เสมอนะคะ
นะคะ ก็เราเดินให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ